การเจริญสติที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาสิบนาทียี่สิบนาทีที่เรานั่งสมาธิหรือเดินจงกรม แต่เป็นทุกขณะที่เราระลึกขึ้นมาได้โดยใช้สิ่งที่ปรากฏในชีวิตประจำวันเอามาฝึกให้หมด ชีวิตคนทั้งชีวิตถ้าสามารถตั้งเวลาไว้ให้เห็นทั้งหมด ตั้งแต่เกิดจนตายภายในหนึ่งนาที ความรู้สึกเกี่ยวกับตัวตนของเราจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงกับตอนนี้ การที่ชีวิตของเราค่อยๆเปลี่ยนอย่างช้าๆทำให้เรามองไม่เห็นจับไม่ได้ไล่ไม่ทันกับสิ่งกระทบที่ได้ผ่านมาเข้าหูเข้าตา มากระตุ้นให้เกิดความรู้สึกในตัวตนว่าณขณะนี้ เรามีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ มีชื่อเสียงเรียงนามแบบนี้ ตัวตนที่มีอยู่ชัดๆมีอยู่แน่ๆในขณะนี้นี่เอง คือของหลอกหรือเหยื่อล่อให้เข้าใจผิด พอเราค่อยๆมาฝึกเจริญสติตามลำดับ นับตั้งแต่เริ่มรู้ลมหายใจ รู้อิริยาบถ รู้ว่ากำลังสุขหรือกำลังทุกข์ รู้ว่าจิตกำลังฟุ้งซ่านหรือว่าสงบ มีกิเลสหรือไม่มีกิเลส จนกระทั่งขยับขึ้นมาจิตเริ่มผ่องใสขึ้นสามารถเห็นกายใจเป็นส่วนๆโดยความเป็นขันธ์ห้าได้ ตรงนี้จะเริ่มที่จะมีความแตกต่างทางความรู้สึกขึ้นมา จะเห็นในขณะปัจจุบันว่าเรากำลังรู้กำลังเห็นอะไรกำลังคิดอะไร และมีอาการยึดมากหรือว่าน้อย ถ้าหากว่ามีอาการยึดมาก ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีตัวตนของเราแน่ๆแต่ถ้ามีอาการยึดน้อย ก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ได้ว่ากายใจเป็นของหลอกๆจิตที่เริ่มพ้นจากแรงดึงดูดจะมีประสบการณ์ภายในที่แตกต่างไปได้เรื่อยๆตามแต่คนตามแต่วัน เช่น คุณอาจจะมองเห็นกายใจโดยความเป็นปัจจุบันลึกซึ้งขึ้น เมื่อจิตมีสติรู้ว่า ก่อนหน้าที่จะมีภาวะปัจจุบันเป็นอิริยาบถแบบนี้ เคยมีอดีตแต่หนหลัง ก่อนที่จะคลี่คลายกลายมาเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกของคุณจะรู้ซึ้งว่าที่เรียกว่าภาวะปัจจุบันเป็นอิริยาบถแบบนี้อยู่ จริงๆแล้วเป็นของหลอกเป็นของล่อให้เรายึดว่านี่ตัวเรามีหน้าตาแบบนี้มีชื่อแบบนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นแค่ฉากลวงตาแป๊บหนึ่ง ความรู้สึกเช่นนี้จะออกมาจากภายใน ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความคิดว่า กายนี้เคยเป็นเด็กมาก่อน และจะต้องแก่งอมลง ตรงนี้อุปาทานจะเริ่มสั่นคลอน เวลารับกระทบอะไรต่างๆแรงดึงดูดจะไม่เท่าเดิม จะเห็นอะไรต่างไป ซึ่งแต่ละคนจะเห็นแตกต่างไปเรื่อยๆในทางที่จะทำให้จิตเรียบง่ายลง จะมองจะอ่านเกมออกว่าเราถูกหลอกมาได้อย่างไร คนที่ฝึกรู้ลมหายใจได้เรื่อยๆในระหว่างวัน คนที่ฝึกปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง คนที่ยอมเอาชีวิตทั้งชีวิตเป็นเครื่องมือปฏิบัติ จึงจะเข้าใจได้ว่าการที่เราจะเข้าถึงอนัตตาด้วยสติหรือด้วยจิตของเราเองทั้งดวงเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ถึงไม่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ชีวิตมีความสุขมีความพอใจมีความเป็นอิสระมีความโปร่งความเบามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ล่ะในที่สุดจะทำให้เราปฏิบัติได้จริงและปฏิบัติได้ต่อเนื่อง การรู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออกอยู่เรื่อยๆจะทำให้เราค่อยๆมีความสุขค่อยๆมีความอิ่มใจ แล้วเราก็จะเข้าใจที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้เจริญอานาปานสติอยู่เรื่อยๆจะปิดช่องที่จะให้มารเข้าแทรก โอกาสที่เราจะเขวออกนอกทางหรือว่ารู้สึกเลื่อนลอยหรือว่าอยากหยุดภาวนาจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะมีฉันทะมีความรู้สึกว่าอิ่มใจมีความสุขหล่อเลี้ยงอยู่ไม่อยากทิ้งภาระที่น่าพอใจแบบนั้นไปหาอะไรอื่น